ดีจ้าวันนี้มากินก๋วยจั๊บกับแม่น้องกันนะคะ ค่ะแม่น้องกันทำก๋วยจั๊บค่ะเด็กก๋วยจั๊บ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะแม่น้องกันใส่เป็ดแล้วก็ใส่หมูยอแล้วก็ใส่เลือดนะคะ นี่ค่ะ การต้มเป็ดจนเปื่อยเลยค่ะ นี่ตีนเป็ดนะคะ ค่ะตีนเป็ด น้องกันชอบค่ะมาเลยจ้ามากินกันเลย สวัสดีค่ะมากินก๋วยจั๊บกับแม่น้องกันค่ะนี่ค่ะ เต็มถ้วยเลย มาเลยค่ะ แล้วก็มีหอมเจียวนะคะนี่หอมเจียว น้องกันทำเองด้วยหอมเจียว แซ่บๆนี่ก็มีผักค่ะผักสด ผักก็เยอะแยะเลย มาจ้ามาจ้า มานะคะใครจะกินมานะคะ ไม่รอใครแล้วนะคะ FC เก่า FC ใหม่มาค่ะกินกับแม่น้องกันนะคะ ผัก ใส่มะนาวก่อน น้องกันต้มเต็มหม้อเลย ตอนเย็นก็ไม่ต้องทำกับข้าวแล้วกินนี่แหละมาจ้ามาจ้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะช่องน้องกันนัท Channel นะคะ จ้า กะปิค่ะ กลิ่นสุดยอดเลย กินกะปิสุดยอดเลยครับ โอ้จะกินหมดไหมเนี่ยเต็มถ้วยเลย นะคะ เอา มีตีนเป็ดด้วย กันไม่กินเหรอลูก กันครับ ชิมไหม อร่อยมากเลยค่ะ ลูกก็นอนหัวเราะ แม่ก็กินลูกก็หัวเราะ หัวเราะอะไรเนี่ยแม่ถ่ายคลิปอยู่ อย่าเสียงดังลูก สลัด ไม่อร่อย เอามาขายเสาร์อาทิตย์ผักอันนี้ มีทุกอย่างเลยค่ะ ก็ต้มเต็มหม้อ แคบหมู เผ็ด เสียงดังฟังชัดเลย เผ็ด เผ็ดอ่ะ ต้มแล้วก็ไม่มีคนกิน น้องกันเขาก็ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบก๋วยจั๊บ ผักบุ้งก็สวยๆ อร่อยมากเลยพี่น้อง มาเร็วจ้ามากินกับแม่น้องกันจ้ะ ซื้อเขาเราไม่มันไม่อร่อยเราทำเองอร่อยกว่า แคบหมู หมูยอก็มาจากต่างจังหวัดนะคะ หมูยอห่อใบตองค่ะ หมูยอก็อร่อย นี่แม่น้องกันจะกินตีนให้ดูนะคะ พูดไม่สุภาพเลยค่ะ ใช้คำหยาบคายก็ตีนนะคะ นี่ค่ะตีนเป็ดนะคะไม่ใช่ตีนคน ขอโทษนะคะ ตีนเป็ดแม่น้องกันต้มเปื่อยเลย แม่น้องกันกินเป็ดกินไก่อะไรก็ช่าง ไม่ต้องกินแต่ ตีน กินแต่ตีนเป็ด แล้วก็กินไก่ เนื้อมันไม่ค่อยชอบ เฮ้ยเผ็ด เผ็ดมากเลย มะนาว ใบละ4 บาท แม่น้องกันเอามาซื้อขายยำ ใส่ยำให้ลูกค้า จำเป็นก็ต้องซื้อ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่หอมนะคะ บางคนก็จะใส่น้ำมะนาวขวดขาย ใส่ยำ แต่แม่น้องกันจะใส่มะนาวลูกเลยค่ะ จะหอม ลูกค้ากินจะได้อร่อย กินพริกไปเม็ดเดียวสุดยอดเลย เผ็ดมาก เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องน้องกันนัท Channel นะคะ ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ